นักแข่งร่วมทีม เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ เผยนาทีวูบคาสนาม หลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่สนามแข่งรถช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ ก่อนจะพรากชีวิตเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ขณะเข้าซ้อมแข่งรถแข่งที่สนามดังกล่าว และล่าสุดนายอนันต์ชัย ตั้งเนียนนาถชัย อดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลบางเสาธงซึ่งเป็นหนึ่งในทีมวัฒนามอเตอร์สปอร์ตที่ได้ร่วมส่งลูกชายลงเข้าแข่งขันในทีมด้วย ก็ได้เล่าถึงนาทีที่นายชนม์สวัสดิ์เกิดอาการวูบตาลายในขณะกำลังซ้อมแข่งรถในสนามช้างที่บุรีรัมย์ โดยระบุว่าขณะที่คุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์กำลังซ้อมแข่งรถในสนามได้ประมาณ สามถึงสี่ รอบสนาม อยู่ๆก็ได้ขับรถเข้ามาจอด แล้วก็ขึ้นมาแจ้งกับทีมงานว่ารู้สึกไม่สบายตัว ตาเริ่มลาย ทีมงานก็เลยพาเข้าไปในห้องพักในสนาม ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยยังรู้สึกตัวดีปกติ แต่บอกว่ารู้สึกอาการไม่ค่อยดี ระหว่างนั้นทีมงานก็ได้เริ่มปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ แต่ในจังหวะที่คุณเอ๋ลุกยืนขึ้น ปรากฏว่าเกิดวูบแล้วก็หมดสติไป ทีมงานก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที ระหว่างที่เข้าพักรักษาตัว อาการของคุณเอ๋ก็ยังรู้สึกตัวปกติดี กระทั่งก่อนเที่ยงคืนอาการเริ่มทรุดลง แล้วก็เสียชีวิตในเวลาตีหนึ่งของอีกวัน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจแล้วก็น่าเสียใจอย่างมาก